ข้าววันนี้ แกงฟักทองใส่เนื้อจ้ะพี่น้อง ทองอย่างมัน อันนี้ฟักทองหนึ่ง หนึ่งให้ป๋า แพรอยากกินไอ้นี่ด้วยเดี๋ยวแพรพาออกไปดูแพรกำลังทำอยู่ข้างนอกอยากน้ำพริกหนุ่ม ก็เลยมาเอาพริกมาย่างจ้ะพี่น้อง พริกมาย่าง จะไปตำน้ำพริกหนุ่มกันจ้ะ นี่ไป สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วมาอีกแล้วจ้ะมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของกันอีกเหมือนเดิม โอ้ยวันนี้มีแต่กับข้าวแบบน่ากิน แกงฟักทองจ้ะแกงฟักทองใส่เนื้อ อันนี้ของเหมือเหลือเมื่อวานนี่คะน้าหมูกรอบ นี่นำเสนอ น้ำพริกหนุ่ม แคบหมูแคบหมูอันนี้พี่คนไทยทำเอามาฝากพี่น้อง โคตรดีอืม นี่ อืม อร่อย อืม กัดหน่อยนึง ไม่เอากัดออกจากถุงเพราะว่า แล้วก็ไม่มาใส่ตู้เย็นแบบนี้เลย อืมอร่อย ถ้าใส่ พริกผงนิดนึงเอ้ยพริกผงพริกพริกเผ็ดนิดนึงพริกแห้งนิดนึงเอ้ยพริก พริกสดนิดนึง พริกที่มันเผ็ดเนาะเพราะว่าพริกอันนี้จริงๆแล้วเม็ดใหญ่ๆมันไม่เผ็ดก็เลยแบบมีรสชาติ อืม มันคือเขาก็แพ้ ทำไม่รู้ ล้างมือเลยเหรอ แกงฟักทองให้พี่มี่หรอกวันนี้น่ะ พี่ยังหนึ่งฟักทองไว้อยู่ ใครอยากกิน แต่แคบหมูแพ้สุดยอดเลยวันนี้ อืม นี่ อืมเขาไม่อยากเลย อืม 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 อร่อย ให้ชิมแกงฟักทองก่อน แกงฟักทองใส่เนื้อฟักทองมันมันซื้อมาจากร้านจีน ลูกหนึ่งสามยูโรห้าสิบ ตกลูกกันร้อย ร้อยร้อยยี่สิบ มันดี แกงกะทิจ้ะพี่มี่ชอบแกงกะทิ อร่อยไหมเผ็ดไหม เผ็ดไหม พริกแกงแม่ตำเองก็เลยชาไปหน่อยหนึ่งพริกแกงบ้านเราหมด อืม แกงทองก็แบบ โหระพา พริกหนุ่มนี่ฟินฟินบอกเลย แค่นี้ทำกากหมูไม่เป็น ทำเป็น แต่มันนานแล้วมันก็ไม่ฟูก็เลยข้านทำ คือเขา ไม่อะไรเนี่ยใส่เขาเอามาให้นะจ๊ะ หมู กากหมูจ้ะ ป้าสำทำกำลังเลย ดูเอาชิ้นนี้ชิ้นนั้นใหญ่พูดฟันจะหัก ฟันกระต่ายหน่อยมันจะเบี้ยวกว่าเก่าเลย ยังกรอบนะ อร่อยนะ ป้าสำฝากมาให้หนูด้วยนี่ แต่ว่าแม่ก็กินด้วยนะ
อืม
แม่บิ๊กเป็นคำๆเห็นไหม มีดฟันข้างหน้ามันเบี้ยวนิดนึง
อืม
หนูอะฟันข้างหน้าเป็นเขี้ยว เขาเรียกว่าอะไร เขี้ยว
เคี่ยวเปรี้ยวเหรอ
เขี้ยวเบี้ยวแบบ แต่มันสวยไงแม่เลยไม่อยากให้มันเบี้ยวออก อันนี้ แล้วปั้นนะดู
อ่าไม่เอา
<laughs> ไม่อยากออกกล้องแต่ว่าแบบตั้งแต่ มันจะแบบเบี้ยวนิดนึง แม่ชอบแบบนั้น แม่ก็เลยไม่ให้หมอแบบไม่ให้หมอบิดออก แต่ของเจเดนน่ะไปบิดออกแล้ว ลูกสองคนคือกันเลยเจเดนกับเบี้ยวคือกันใช่ไหม
จะได้มันเปรี้ยวทั้งฟันเลยเนาะแม่
<laughs> เรื่องเบี้ยวหลายกว่า เรื่องจัดฟันแล้วเรียบร้อย
มันต้องไปจัดอีกไม่ใช่ไหม
เดือนหน้าไปหาหมออีกเดือนหนึ่ง เดือนหน้าที่หนาวอะ หาหมอฟัน
เดือนหนาว
เดือนหน้า อืมนึกได้แล้วฟัง โควิดเนาะ เบลเยียมเอยยุโรปเริ่มกลับมาเร็วไล่กันนะ เยอรมันปิดปิดประเทศใหม่แล้วนะตอนนี้กลับมาระบาด กลัวว่า สงสัยปีนี้จะไม่ได้ไป holiday ไหนหรอก เพราะว่ากลัวว่าไปแล้ว เขาปิด เองจะกลับบ้านไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ ถ้าเขาสั่งปิดกระทันหันเนี่ยตักมาอีกกันเนาะ
อืมเหลืออยู่
ป้าก็เลยพูดว่า จะกล้าไป holiday ไหมนี่นะตอนแรกกะว่าจะไปสวิตเซอร์แลนด์จัก เอ่อสิบวัน สองอาทิตย์เนี่ยอยู่ดีๆก็นี่แล้วที่ในข่าวออกมาแบบแว่วๆว่าเบลเยียมจะกลับมาปิดอีกแล้วจะเริ่มต้นจากพรุ่งนี้ วันที่ทุกคนดูคลิปอยู่นะเบลเยียมออกกฎหมายแล้วเนาะว่า เขาเข้าคำหนึ่งก่อน ทุกครั้งที่ออกที่นอกบ้านอะที่สาธารณะ คนจะต้องใส่แมสหนูต้องเอาติดกระเป๋าไว้ด้วยนะลูก เราไปไหนเนี่ย ต้องใส่คาดหูไว้เลย
มันก็ใส่ตลอดนะ
เออ เป็นกฎหมายแล้วไม่งั้นจะโดนปรับคนละ อะไรวะสองร้อยห้าสิบยูโร ต้องใส่ เจเดนนี่ก็ต้องให้มันเอากระเป๋าใส่กระเป๋าไปอันที่สีเทาที่แม่ซื้อมาให้มันนะอยู่ไหนวะเจเดนอะ เริ่มจะกลับมาเลยว่าไอ้ก็นะเพิ่งจะดีใจอยู่ได้เป็นสองสามอาทิตย์
ไหนว่าแม่ไม่กลัวโควิดไง
แม่กำลังกลัวมาก แต่ ก็ไม่อยากใครติดนะ มา อย่างเราอ่ะ แม่ ติดแม่ก็ไม่ได้เป็นแบบ แรงหรอกเพราะว่าแม่ร่างกายแข็งแรงใช่ไหม แต่มันเสียเวลาไงมันไปไหนไม่ได้เลยต้องอยู่บ้านสองอาทิตย์จนกว่าจะหาย สองอาทิตย์อยู่ได้ไหมนะสามอาทิตย์สี่อาทิตย์อยู่ เขารักษาเป็นเดือน ทำไงเนี่ย ไปไหนก็ไม่ได้ นี่แหละคือสิ่งที่กลัว เฮ้ โอ้ลืมกินผัก นั่นแหละ ยุโรปเริ่มจะกลับมาแยกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ เอาเป็นกำลังใจสู้ๆคนไทยกับเยอรมันด้วยเนาะป้องกันตัวเองนะพี่น้องเอ้ย เห็นว่าคนไทยเยอรมันอย่างเดียวทุกคนในเยอรมันอ่ะ สู้ๆจ้ะ อืมอร่อย อร่อยพริกหนุ่ม ดี กินได้พริกชิ้นชิ้นอย่างนี้ได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้เผ็ดมาก แกงฟักทองก็อร่อย เนื้อหมดเลย อิ่มเลยลูก
เอาเนื้ออีกเลย
จักสามต้น หืมก็เปิดประตูบ้านมาเข้าบ้าน พรุ่งนี้ตอนบ่ายอู้ร้อนพรุ่งนี้ตอนบ่ายอย่างร้อนเลย แม่บอกชวนเอาน้ำชาไปเดินเล่นยังไง ตอนเที่ยงแม่ก็เลิกงานแล้ว
มันต้องไปโรงเรียน
มันไปมาอีก
เอาจุด
กลับกี่โมง
ไม่รู้
พรุ่งนี้มีสอบพรุ่งนี้ ฟักทองมันมัน ถ้าระบาดอีกอย่างเนี้ย รับรองกลับมาปิดประเทศอีก ไปดูเถอะ ที่นี่สถานการณ์ก็จะลากยาวไปถึงปีหน้า แต่ก็ดีคือกันแหละวะ ประหยัดตังค์
อืม
ไม่ได้กลับไทย ดีไหม
ไม่ได้กลับไทยไม่กลับไปช้อปปิ้งอยู่ดีแหละ
<laughs> นิดเดียว น้ำเย็นๆแม่เนี่ยขอแก้วหนึ่งเลยขวดหนึ่ง ทองมันดี ใครอยู่เบลเยียมฮอลแลนด์ออเรนโตเด้อโอ้เบลเยียมมันมีออเรนโตฮอลแลนด์ หรือว่าใครอยู่แถวบ้านแทน ออเรนโตเด้อทองมันมันขอบคุณค่ะลูก
มาขอบคุณนี้ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้ไง ลูกหนึ่งสามยูโรห้าสิบขวาน ซึ่งร้านไทยมัน เจ็ดยูโรแปดยูโรลูกลูกใหญ่ขนาดนะ แกงครึ่งลูกเลยหมอนึง นี่ครึ่งลูกหนึ่ง ผักกาดหืนผักกาดหืน ก็เลยอาหารคักมัน ไปดูเนื้อฟักทองใกล้ๆ อร่อย ฟิน คำสุดท้ายจะไปละ เอาเนื้อ หมดเกลี้ยงเลยเติมด้วยนะแกงฟักทอง อืม ภาวนาเนาะให้สถานการณ์โควิดโลกเรานี่ดีขึ้นจากทีพี่น้องเอ้ย เอาใจช่วยทุกคนใจช่วยเจ้าของด้วย เพราะเจ้าของก็อยู่ในวิกฤตนั่นคือกันตอนนี้ ไปแหละ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเรา ขับหมูอย่างดี ใครไม่ชอบก็ไปหน่อยจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ